น้ำท่วมและดินถล่มที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลันกับชุมชนห้วยหินลาดใน สาเหตุหลักที่ทำให้เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นก็คือ ฝนที่ตกอย่างต่อเนื่องในพื้นที่เป็นระยะเวลานานนับสัปดาห์ ซึ่งเป็นผลพวงที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกที่กำลังรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ และความรุนแรงนั้นก็จะมีแนวโน้มสูงขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ
พี่หนานกับ พ่อ สงครามแล้วก็พี่วงก็กลับมาเรียกตะโกนว่า ให้รีบหนี พูดง่ายๆคือเขาไม่มีที่ ที่ย้ายแล้วก็ที่ไปอยู่ที่อื่นเนี่ยต้องอยู่แบบนี้แล้วก็คือจะต้องคอยสังเกตในเรื่องของฝนตกสภาพอากาศก็ต้องคอยติดตามข่าวแล้วเนี่ย
ดินถล่ม น้ำป่าไหลหลากที่ ห้วยหินลาดในเนี่ยเป็นร้อยปีมาแล้วไม่เคยเกิด อีกเป็นร้อยปีไหมกว่ามันจะเกิดขึ้นอีกอ่ะก็ไม่จริงนะครับ ฤดูฝนปีหน้ามันอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะครับในพื้นที่เดิม
การเกิดน้ำท่วมอย่างฉับพลันและดินถล่มในชุมชนที่อาศัยอยู่ในเขตป่าทางภาคเหนือ บางมุมมองอาจจะมองว่ามีสาเหตุหลักมาจากการตัดไม้ทำลายป่า แต่ในภาพกลับกัน ชุมชนอย่างห้วยหินลาดในกลับเป็นชุมชนที่มีการดูแลรักษาผืนป่ามาโดยตลอด ซึ่งชุมชนของพวกเขามีพื้นที่ป่าที่อุดมสมบูรณ์มากกว่า หนึ่งหมื่น ไร่ และได้รับการการันตีรางวัลอย่างมากมายจากทั้งในและต่างประเทศเช่นรางวัลลูกโลกสีเขียวในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด รางวัล Forest Hero จากการประชุมขององค์การสหประชาชาติเรื่องป่าไม้ที่กรุงอิสตันบูลประเทศตุรกีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก แต่ชุมชนนี้ก็ยังต้องเผชิญกับเหตุการณ์น้ำป่าและดินโคลนถล่มอยู่
ตามแนวคิดเนี่ยเราก็คิดว่าการที่มีดินโคลนถล่มเนี่ย สิ่งที่มันปกคลุมพื้นผิวดินคือต้นไม้เนี่ยอาจจะหายไปจากการทำไร่ทำการเกษตรแต่ที่ห้วยหินลาดเนี่ยมันเป็นป่าธรรมชาติ
บ้านเราเนี่ยจะมีป่าทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองร้อย สามสิบหก ไร่ในป่าพื้นที่เราดูแลนะครับ เรามารู้อีกทีหนึ่งว่าเกิดภัยพิบัติแบบนี้ เราคิดได้ว่าอ๋อ ป่าเนี่ยมันอุ้มน้ำไม่ไหวเนี่ยมันก็สามารถเหมือนกับว่า อ่าเราเอาฟองน้ำวางไว้บนก้อนหินนะ ถ้าถ้าน้ำมันใส่น้ำเยอะๆเยอะๆเนี่ยถ้าถ้ามันจะไหลมันรับน้ำหนักมันไหลเป็นแผ่นนะ
ก็คือสภาวะของดินนะครับ ซึ่งมีป่าปกคลุมอยู่ด้วยเนี่ยมันเปลี่ยนสภาวะเป็นของไหลแล้ว แล้วมันก็เคลื่อนตัว พาทั้งมวลดินแล้วก็ต้นไม้ใหญ่ที่เป็นป่านะครับ ในแนวถล่มเนี่ยลงมาพร้อมกันนะครับตอนนี้ถ้าเราเห็นแบบนี้เราก็บอกว่า มีป่าหรือไม่มีป่าก็ถล่มได้เหมือนกันครับ ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำฝนที่ลงไปทำให้เกิด ความอิ่มตัวนะครับของน้ำในมวลดินนั้น
แล้วตอนนี้มันก็เห็นกับตาแล้วว่าเฮ้ยน้ำมันไม่เกี่ยวกับน้ำ ซึ่งมันเกี่ยวกับปริมาณของฝน
ในปี สองพันยี่สิบสี่ องค์การอุตุนิยมวิทยาโลกมีรายงานว่า อุณหภูมิของโลกมีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้น หนึ่งจุดห้า องศาเซลเซียสในอีก ห้า ปีข้างหน้า ซึ่งเป็นผลมาจากการปล่อยก๊าซเรือนกระจก ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมา มาจากภาคอุตสาหกรรม และการเพิ่มขึ้นของอุณหภูมิโลกเพียงแค่ หนึ่ง องศาเซลเซียส จะส่งผลทำให้สภาพอากาศของโลกยิ่งผันผวนรุนแรงเพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้น้ำทะเลร้อนขึ้น ธารน้ำแข็งขั้วโลกละลายเพิ่มมากขึ้น ระดับน้ำทะเลจะสูงขึ้น และเราก็จะเจอกับพายุฝนที่รุนแรง น้ำท่วมหนัก ภาวะความแห้งแล้ง เกิดคลื่นความร้อนและไฟป่าเพิ่มมากขึ้นในทุกๆปี
กองต้นไม้เนาะที่น้ำพัดพามาแล้วมันมาขวาง ทางน้ำโดย โดยธรรมชาติของมันนะแล้วพอมันขวางเนี่ย ที่ห้วยหินลาดในนะครับการเกิดน้ำป่า นะครับ ไหลหลากเข้าท่วม แต่ความจริงแล้วมันเป็นผลมาจาก ดินโคลนถล่มก่อน แล้วมาปิด ทางน้ำแล้วทำให้มันเกิดเป็น เหมือนอ่างเก็บน้ำ นะครับธรรมชาติที่เกิดขึ้นอยู่ข้างบนภูเขา แล้วพอความสามารถในการรับน้ำของคันดินธรรมชาตินั้นมัน สิ้นสุดลงพังทลายลงมวลน้ำนั้นก็ เทลงมาที่หมู่บ้าน รวมถึงพวกท่อนซุงอะไรต่างๆนะครับของต้นไม้ป่าธรรมชาติที่ลงมากับดินโคลนถล่มก็ลงมากับมวลน้ำนั้นด้วย มีลักษณะบางอย่างที่คล้ายกับสึนามิก็คือ ช่วงที่มันเกิดอ่างเก็บน้ำ ธรรมชาติข้างบนภูเขานั้นนะ น้ำในหมู่บ้านมันจะลดลง เพราะน้ำมันถูกกักไว้ข้างบน มันจะมีช่วงที่น้ำหายไป
คือหลังจากที่เกิดเหตุเนี่ย มันก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แล้วก็องค์กรที่เชี่ยวชาญในด้านโดยเฉพาะเรื่องของธรณีวิทยาเนี่ย เขาก็มาช่วยหนุนในเชิงข้อมูลในเชิงวิทยาศาสตร์ อย่างน้อยเนี่ยข้อมูลเหล่านี้มันทำให้ เรารับรู้ ว่าเออชั้นดินชั้นหินของ บ้านเรามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็การสร้างกรอบป้องกัน อของชุมชน กรณี โรงเรียนหรือพื้นที่หมู่บ้านเนี่ยอาจจะต้องอาศัยทางสถาปนิกมาช่วยออกแบบด้วยแล้วก็องค์ความรู้ภูมิปัญญาด้วย แต่ตรงนั้นมันเสี่ยงที่จะพังลงไปมากตอนแรกๆในช่วงแรกๆเรา
เหตุการณ์น้ำท่วมที่เกิดขึ้นทำให้ชุมชนห้วยหินลาดในได้เรียนรู้และเข้าใจแล้วว่า พวกเขาไม่สามารถหลีกเลี่ยงการเกิดภัยพิบัติที่มาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศของโลกที่รุนแรงขึ้นได้
ในมาเรื่อยๆผมว่าตรงเนี้ยตั้งแต่เดิน เท่าที่เดินเห็นก็จะเห็นช่วงนี้น่าจะเป็นช่วงแบบ
ชุมชนจึงมีแนวคิดเรื่องการปรับตัวให้สอดคล้องกับสภาพภูมิอากาศของโลกที่เปลี่ยนแปลง
เบี่ยง
รวมไปถึงการเฝ้าระวังเพิ่มมากขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ต้องอาศัยองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ และการวางผังชุมชนที่ดี เพื่อการเตรียมรับมือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
เราอาจจะต้องเรียนรู้แล้วก็ปรับตัวไปด้วยหมายถึงให้อยู่กับธรรมชาติได้ด้วยครับเราต้องเอาหลายส่วนเข้ามาช่วยกันนะ อาจารย์ผู้คนที่มีผู้ผู้เชี่ยวชาญพวกนี้เข้ามาช่วยกันหลายๆส่วนกับร่วมมือกับทางชาวบ้านพวกนี้ด้วยนะ
อันนี้น้ำที่มันมาใหม่ๆที่ผมว่ามันเป็นร่องน้ำมันจะมาตรงนี้ไอ้ตรงนี้พัดไปหมดแล้ว ตรงนี้ที่กับโรงเรียนใช่น้ำมัน
ไอ้ตรงนี้
ลำห้วยมันจะอยู่ ตรงกลาง อย่างโรงเรียนเมื่อก่อนเนี่ยคือมันมีที่เนาะมันมีมันเป็นพื้นที่จำกัดด้วยแล้วก็อาคารเรียนไม่มีเราก็ควบน้ำไปหลายหลายจุดหลายจุดมาก แล้วทีนี้มันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้แล้วก็ก็มีเสียงสะท้อนของชาวบ้านบางบางคน ก็บอกว่าอาจจะอาจจะเป็นเพราะ เราไป ทำ ศาลาหรือว่าถาวรศาลาถาวรเนี่ยเหมือนบ้านไปควบน้ำหรือเปล่าทำให้เกิด ภัยพิบัติแบบนี้อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วย อันนี้จะ พังไปครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งแปลว่ามันมา ใช่ใช่มามาลักษณะนั้นครับ ผมก็พยายามอธิบายว่า อ่า <coughs> ลำห้วยเดิมทีเนี่ยมัน มันมามันอยู่ตรงไหนจุดไหนแต่ว่าเราไป ไปปิดทางน้ำแล้วก็ไปไปแบ่งทางน้ำให้อีกทางหนึ่งเนี่ยมันก็เลยน้ำป่าไหลหลากมามันก็เลยหาทางของตัวเองอันนี้คือคุยกันเบื้องต้นเพื่อที่จะ หาทางที่จะวางวางผังแล้วก็วางอาคาร จุดที่มัน มันป้องกันที่ภัยพิบัติมันข้างหน้าได้
ตอนแรกผมไม่รู้ด้วยว่าตัวโรงเรียนค่อม ลำน้ำอยู่ แล้วก็มีเบี่ยงเบี่ยงลำน้ำด้วย พอดี ทางบัณฑิตให้ให้ข้อมูลว่าอ๋อเป็นแบบนี้แบบนี้ เราถึงรู้ว่าอ๋อ มันมีการเบี่ยงลำน้ำแล้วก็ค่อมลำน้ำอยู่
แผนการฟื้นฟูชุมชนจะถูกแยกออกเป็นโซน เพื่อให้สะดวกต่อการทำงาน และสอดคล้องกับสภาพภูมิประเทศของชุมชนที่อาศัยอยู่กับป่า ซึ่งพื้นที่ที่ต้องได้รับการฟื้นฟูอย่างเร่งด่วนคือพื้นที่ของโรงเรียนบ้านห้วยหินลาดใน ซึ่งในจุดนี้เป็นพื้นที่รับน้ำจุดแรก และมีการก่อสร้างอาคารบางส่วนคร่อมลำน้ำอยู่ ทำให้ตัวโรงเรียนได้รับความเสียหายทั้งหมด ต้องมีการวางผังของพื้นที่และออกแบบอาคารเรียนใหม่ร่วมกับสถาปนิก เพื่อเตรียมรับมือภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นในอนาคต และสร้างความเสียหายต่อชีวิตให้น้อยที่สุด
มา step ถนน ผมว่าการเซาะอะน้อยกว่า
พอมันล้นมาปุ๊บทั้งถนนทั้งอาคารไปหมด แต่ถ้าอย่างเงี้ยเราเราเป็น step ล้นมาที่ต้นไม้ก่อนล้นมาที่ที่ถนน
ครับ
แต่ถ้ามัน แต่นี้เป็นอาคาร กึ่งถาวรแล้วเป็นอาคารถาวรถ้ามันจะโดนอาคารถาวรอาคารเอ่ออาคารกึ่งถาวรแต่อาคารถาวรก็ยังอยู่
ครับ
ก็คือยังปฏิสัมพันธ์กับน้ำเหมือนเดิม แล้วก็เปิด contour เวลาน้ำมาเยอะ มันก็จะเป็น step ของการว่ารับน้ำได้มากขึ้นขยายไป แล้วก็ผู้คนก็ไปอยู่ในพื้นที่ที่สูงขึ้นอีกนิดนึงเพื่อหลบหรือป้องกันความ ความอันตรายตรงตอนที่น้ำมาแรงๆอย่างเงี้ยครับ ระดับของ contour ก็เป็นตัวอย่างหนึ่งที่เป็น ระดับที่จะ เตือนภัยได้ด้วย สมมุติว่าขอบเขตเราว่าเราเป็นขอบเขตล่างสุดเป็นถนนเนี่ยครับ แล้วน้ำเริ่มมามิดถนนละเราก็รอเราก็รู้แล้วว่า อ่าเราควรจะต้อง เตือนภัยละเก็บของละ เราควรต้องป้องกันยังไงบ้างการอพยพเด็กขึ้นไปด้านบนก่อนไหมอะไรเงี้ยครับ
คือถ้าพูดถึงปริมาณน้ำอย่างเดียว โดยที่ไม่มีเรื่องของดินลงมา
อย่างเงี้ยเราสามารถปลูก ที่จะกลายเป็น buffer อาจารย์ก็มีข้อเสนอว่าจริงๆแล้วการไปสู้สู้กับเขาอะมันไม่มีประโยชน์แล้วก็แล้วก็การสู้มันก็ทำให้ เขาเรียกว่าอะไรครับเหมือนแบบต้องต่อสู้ไปเรื่อยๆครับครับไม่มีจบไม่มีสิ้น เราสามารถขยับ ได้ไหมขยับอาคาร ให้อยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยขึ้นเพราะว่าด้วยลักษณะของน้ำด้วยสการไหลแบบนี้ มันค่อนข้างการการสู้ค่อนข้างลำบากมันยากแล้วก็ ก็ไม่เห็นด้วยการที่ต้องไปสู้สู้กับธรรมชาติแบบนั้นบ้านแบบคนปกากยออันนี้อยู่ที่ทางแม่เงาครับแม่น้ำเป็นพวก ไม้ไม้ไผ่ แต่โครงสร้างที่ผมคิดก็คือไม่ได้ดีไซน์แบบ หรือว่าคิดอาคารที่มันเป็นอาคารเพื่อจะไปสู้เนาะ แต่เป็นเป็นการการทำยังไงให้อาคารผมแบบ สอดคล้องกับเวลาเกิดภัยพิบัติอ่ะมันอยู่ในพื้นที่ตรงไหนที่มันจะปลอดภัยหรือว่า ผู้คนจะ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 ปลอดภัยได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อาคารพวกนี้เราจะฟื้นฟูได้ ได้โดยระบบแบบไหนที่ที่ที่ชาวบ้านสามารถ ทำกันเองได้พยายามจะดีไซน์ให้ให้อาคารมันสอดรับกับกับ กับพื้นที่
ชุมชนห้วยหินลาดในคือกระจกที่สะท้อนให้เห็นถึงความสำคัญของการเตรียมพร้อมที่จะต้องเผชิญภัยพิบัติ
ไอ้ดินธรรมชาติที่ลงมากองเนี่ยมันมันทนแรงดันน้ำขึ้นมา
ในยุคที่เราไม่สามารถคาดเดาอะไรกับธรรมชาติได้อีกต่อไป
ถ้าเราบอกว่าโลกร้อนทำให้จะทำให้ปริมาณน้ำฝน มากขึ้นโอกาสที่จะเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ก็จะถี่ขึ้น มันขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของพื้นที่ปริมาณดินโครงสร้างทางธรณีวิทยานะครับ ปริมาณน้ำฝนที่ตกลงมา
ภูมิอากาศมันแปรปรวนนะแล้วเราคาดเดาอะไรไม่ได้เลย สิ่งสำคัญคือ ชีวิตผู้คนนะจะปลอดภัย เป็นเป็นอันดับแรกเนาะแล้วก็ที่เหลืออาจจะเป็นเรื่องทรัพย์สินเรื่อง บ้านเรือนอันนั้นก็เป็นอันดับรองๆลงไปอะไรเงี้ยครับผมว่าการเตือนภัยเนี่ยน่าน่าเป็นสำคัญที่สุด
และสิ่งที่สำคัญไม่น้อยกว่าการเตรียมรับมือ
ของน้ำ
คือการเรียนรู้ที่จะอยู่กับภัยพิบัติ และเปิดรับนำองค์ความรู้ทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีเข้ามาผสมผสานกับภูมิปัญญาดั้งเดิม เพื่อที่จะปรับตัวให้อยู่ในสภาวะที่สภาพอากาศของโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว
มันจะต้องทำวิจัยร่วมกันนะระหว่างชุมชนกับ วิชาการวิทยาศาสตร์มามามาร่วมกัน แล้วก็ใช้พื้นที่ตรงนี้ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยอาจจะเป็นพื้นที่ที่ จุดประกายที่ดีที่สุดนะครับแล้วก็เราก็ทำเป็นพื้นที่ให้เป็นพื้นที่แรงม้าให้เรียนรู้เรื่องของ การปรับตัวอยู่กับ ป่าการปรับตัวอยู่กับภัยพิบัติเนี่ยไอชุดความรู้เหล่านี้มันสำคัญ
ถ้าเราทำห้วยหินลาดใน ห้วยทรายขาวหรือที่อื่นๆที่เคยเคยเกิดขึ้นมาแล้วก็ได้นะครับ ให้มันเป็นโมเดล ตัวอย่างที่จะ ไป เฝ้าระวังในจุดอื่นๆหรือว่าเอาไว้เตือนภัย ของคนอื่นได้ก็จะดี ทีนี้ในทางธรณีเรามีหลักการว่า ไอ้สิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ มันเคยเกิดขึ้นมาแล้วในอดีต ก็กลับมองกลับไปด้านหนึ่งก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นวันนี้ ในอนาคตก็เกิดขึ้นได้อีก